ปังแบบฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เรือนลดาท่องเที่ยววิถีไทย และบริษัท วาย ยู ซัคเซส จำกัด นำทีมโดยคุณยลดาซื่อตรง ประธานบริหารบริษัท แถลงข่าวงาน grand opening เปิดตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ ทับทิมแดงและแสตมป์ช้อย ศาสตร์ชะลอวัยเพื่อสุขภาพ ได้ผ่านการทดลอง และผ่านการยอมรับจากองค์กรอาหารและยา รวมทั้งสมาคมผู้ผลิตและผู้ส่งออกสินค้าฮาลาลไทย แถมงานนี้ค่ะยังมีนักแสดงสาวเอชุติมาผู้รักสุขภาพมาร่วมเปิดงานในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ดิฉันวันนี้ก็คุณยลดาซื่อตรงนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ทับทิมแดง แล้วก็สแตมช้อยนะคะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันผลิตสแตมช้อยกับทับทิมแดงออกมาก็เพื่อวัตถุประสงค์เป็นยารักษาเป็นเป็นเป็นอาหารเสริมรักษาโรคนะคะ
ค่ะเสริม
เป็นอาหารเสริมนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้ผลิตออกมาแล้ว แล้วก็มีผู้ทดลองใช้ใช้จริงนะคะ ก็ดีค่ะ มีกระแสตอบรับได้ดีมากนะคะ แม้แต่ว่าทุกคนที่อยู่ณตรงนี้เขาก็ได้ใช้ได้ใช้จริง ได้จริงก็เลยบอกต่อนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้ผลิตผลตัวนี้วิจัยออกมาได้สิบแปดปีแล้วนะคะ เพิ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งสเต็มช้อยทั้งทับทิมแดงนะคะ
ตัวสแตมชอยนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่เป็นสเต็มเซลล์ผลิตออกมาในรูปแบบผงทานแล้วก็คือจะต้านริ้วรอย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อความแก่ความชรา แล้วก็เข้าไปถึง ดี เอ็น เอ เลยนะคะ ไม่ว่าจะปวดเข่าปวดข้อก็สามารถช่วยได้เหมือนกันค่ะ
เราร่วมแสดงความยินดีค่ะว่าตัวพี่เองเนี่ยก็ได้ลองทานมา สี่ วันแล้วค่ะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองสูงมากเพราะยังอยู่ในวงการบันเทิงอยู่ แล้วก็เรื่องการแบบว่า anti aging ชะลอวัยชราอะไรเงี้ยพี่จะชอบมาก เพราะเราอายุเยอะแล้วค่ะ กลัวที่สุดคือกลัวการเจ็บป่วย กลัวการที่แบบว่า เวลาที่ทำงานหนักๆ เวลาวูบไปเจ็บป่วยเงินไม่ได้ใช้ไงกลัวไงนะเดี๋ยวให้คนอื่นใช้ตอนนี้ใช้เองแล้วอะใช้เองแล้วก็เลยต้องดูแลตัวเองสูงมากค่ะ มาเจอตัวเนี้ยของพี่ยลดาแล้วก็ลองทานดูอ่ะเอออันนี้เข้าวันที่สี่แล้วค่ะ เรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้อะไรก็รู้สึกว่าเรารู้สึกตัวเองเองนะคะ รู้สึกดีขึ้น เนื่องจากว่าปกติเนี่ยอากาศเปลี่ยนพี่จะต้องฮึดฮัดและหายใจไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วข้อสำคัญเป็นคนนอนน้อยมากค่ะเพราะว่าเปิดร้านอาหารก็คือเปิดผับอะไรเงี้ยค่ะ นอนวันละแค่สามสี่ชั่วโมงแล้วอายุเยอะขนาดเนี้ย คนนอนน้อยอายุเยอะขนาดมันวูบได้วูบได้มันก็ทำให้เราอ่ะเอ่อทำให้สุขภาพเราเสื่อมแล้วก็ทำให้เราแก่ ตัวนี้ทานเรารู้สึกตอนเช้าตื่นแล้วเอ๊ะรู้สึกสดชื่นสำหรับตัวเองนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวลองติดตามผลต่อๆไปของเรานะคะครบเดือนหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้ฟังอีกที
ค่ะ ดิฉันก็ขอขอบคุณนะคะ ดิฉันจะขายวางแผนการตลาดเนี่ยเป็นระบบซิงเกิลนะคะ ก็ให้พี่น้องประชาชนหรือผู้ใกล้เคียงเนี่ยหรือว่าลูกทีมเนี่ยได้ใช้จริงนะคะ แล้วก็เป็นศาสตร์ชะลอวัยที่ได้ผลเห็นผลจริงๆ ภายในเจ็ดวันนะคะ แล้วก็ดิฉันจะวางแผนการตลาดเนี่ยระบบซิงเกิลต่อไปค่ะ ติดต่อมาทางบริษัทเลยค่ะ
ค่ะ ติดต่อมาได้ทางบริษัท วาย ยู Success นะคะ หรือว่าช่องทาง ไลน์ แอดนะคะ อาร์ ยู เอ เอ็น แอล เอ ดี เอ ได้เลยค่ะ หรือจะโทรเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม ห้า หก เก้า เจ็ด เก้า สาม ได้เลยค่ะ
ก็อยากจะใครที่รักสุขภาพอะค่ะอยากจะลองเปิดใจแล้วก็ลองลองทานดูไม่ต้องเชื่อที่พวกเราพูดก็ได้เพราะเอเองอะเป็นคนที่จะทานอะไรอะค่ะต้องต้องลองด้วยตัวเองอะอันนี้เพิ่งสี่วันอาจจะไม่ได้พูดได้เต็มที่ขอให้ลองสักเดือนก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาตอบทุกอย่างนะคะแต่ว่ามันจะรู้จักตัวเองเองนะคะดังนั้นก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพคุณบอกว่าสุขภาพที่ดีอะเงินหาซื้อไม่ได้นะคะดูแลตัวเองกันไม่ดีกว่าแก้ถ้าแย่แล้วจะแก้ไม่ทันค่ะ
เดี๋ยวคอยดูติดตามคุณเอนะคะ คงได้ร่วมงานด้วยกัน
ได้เลย
นะคะ
ค่ะก็ในเรื่องของระบบการตลาดนะคะภายใต้แบรนด์มาแรงนะคะผลิตภัณฑ์สองรายการก็คือทับทิมแดงแล้วก็สแตมช้อย
ค่ะ
ซึ่งทางคุณพี่ยนดานะคะเจ้าของแบรนด์เนี่ยได้วางแผนไว้นะคะก็คือจะจัดเป็นระบบการตลาดแบบซิงเกิลนะคะหรือเปิดระบบในส่วนของตัวแทนนะคะจะมีหลาย step ด้วยกันนะคะตั้งแต่ dealer ประจำจังหวัดนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวแทนระดับรองลงมาทั้งหมดเนี่ยจะประมาณห้า step นะคะซึ่งจะมีในส่วนของตัวเลขหรือการซื้อราคาแตกต่างกันออกไปนะคะแล้วก็ยังจะมีในส่วนของการสะสมในเรื่องของการยอดขายให้กับในส่วนของ dealer ต่างๆเช่น dealer ประจำจังหวัดนะคะจะมีรายได้ได้อย่างไรหลังจากที่คุณเปิด dealer กับเราไปแล้วนะคะจะมีการส่งเสริมในส่วนของการสนับสนุนเรื่องของตัวเลขอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นภายใต้แบรนด์มาแรงนะคะ ผลิตภัณฑ์ทับทิมแดงแล้วก็สแตมช้อยเนี่ยเชื่อมั่นได้เลยนะคะว่าวันนี้ เรานะคะโดยการนำของคุณพี่ยนดาซื่อตรงนะคะ จะทำให้ตลาดเนี่ยโด่งดังอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้ไม่ว่าจะในประเทศและต่างประเทศ
ค่ะ ที่ก็ ค่ะในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศประเทศใกล้เคียงนะคะ
ค่ะ
เราจะตีตลาดออกมาตรงนี้
ค่ะ
เพราะว่าแบรนด์ของมาแรง
ค่ะ
ภายใต้เอ่อสแตมช้อยกับ ทับทิมแดงนี้
ค่ะ
ลิขสิทธิ์ของบริษัท วาย ยู Success
ใช่ค่ะ
แต่เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราสามารถ
ค่ะ ค่ะ
ส่งออก ต่างประเทศได้รอบบ้านรอบเมืองนะคะ
ตอนนี้ก็ทำในเรื่องการส่งออกเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ ค่ะ